สวัสดีครับ และนี่คือวิธีการรับภาพ FOMO ALGORITHM เป็นเงื่อนไขง่ายๆนะครับ เรามาปูพื้นกันนิดหนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า นี้ สุขภาพจิตเทรดเดอร์ได้รับเชิญ เป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงรางวัล TrustFinance Community Choice Award นะครับ TrustFinance Community Choice Award ซึ่งโอเค ตอนแรกเนี่ยผมก็อาจจะโพสต์เพื่อให้พวกเราเนี่ยโหวตเฉยๆ ก็ได้ใช่ไหมครับ แต่นั้นมันไม่เร้าใจผมเท่าไหร่ ผมก็เลยเสนอกติกาเพื่อมีการแลกเปลี่ยนกับพวกเราเล็กน้อย เพื่อให้พวกเรารู้สึกคุ้มค่าที่ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งนาทีครึ่งในการโหวตแต่ละวันนะครับ อ่ะสำหรับใครนะครับ หลงเข้ามาดูคลิปนี้โดยที่ยังไม่ทราบว่าผมจะแจกอะไรนะครับ ดูได้ใน description ได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับยังไม่รู้ว่าต้องเข้าไปโหวตตรงไหนยังไง เดี๋ยวตามผมมาแล้วผมแปะลิงก์ไว้ให้ โอเคไหมครับ อ่ะนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนี่คือหน้าของ TrustFinance Community Choice Award นะครับ แต่ทีนี้ผมจะพามาที่หน้าของผมเลย อ่า นะครับ ตรงนี้ผมจะมีลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ คุณจะเห็นว่านี่คือหน้าของสุขภาพจิตเทรดเดอร์ใช่ไหมครับ ชัดเจนนะครับ เราได้รับเชิญเข้าไปชิงรางวัลในสาขาของ Forex นะครับ ของ Forex โอเคไหมนะครับ ทีนี้อย่างก่อนอื่นอย่างแรกที่คุณต้องทำ ถ้ากรณีคุณใช้แอป TrustFinance กระบวนการไม่ต่างกันครับ เหมือนกัน เหมือนกันแทบจะเป๊ะๆ โอเคไหมครับ อย่างแรกเราต้องเริ่มจากการเข้าสู่ระบบก่อน อย่าโหวตโดยยังไม่เข้านะครับ โหวตมันจะไม่เข้าผม โอเคไหมครับ อ่ะ เข้าสู่ระบบกันก่อนนะครับ เข้าสู่ระบบกันก่อน อ่ะ ผมเข้าด้วย Google อ่ะ Google อ่ะ mister Healer อ่ะ รอสักนิดนะครับ รอสักนิด โอเค นี่เข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ทีนี้เราไปที่กิจกรรมครับ กลับไปที่การโหวต อ่า กลับไปที่การโหวตนะครับ ไปที่ เค โอ แอล อ่ะ มันอาจจะเด้งๆนิดนึงนะครับ อ่ะ โอเค นะครับ กลับมาหน้านี้นะครับ วิถ้าท่านมาอยู่หน้านี้แล้วคือท่านอยู่ถูกที่นะครับ แน่นอนคือท่านอยู่ถูกที่นะครับ เมลท่านล็อกอินเรียบร้อย วิธีการทำแค่นี้เลยครับ กดโหวตตอนนี้ อ่า ตรงนี้แป๊บหนึ่งผมกดยกเลิกก่อนนะ คือท่านจะมีสิทธิ์ในการโหวตได้สองครั้ง อ่า มีสิทธิ์ในการโหวตได้สองครั้ง คือโหวตให้ผมได้สองครั้ง โอเคไหมครับ โหวตให้ผมได้สองครั้ง อ่า ทีนี้ผมโหวตครั้งที่หนึ่ง ปึ้ง อ่า นี่นะครับ โหวตแล้ว เห็นไหมครับ การโหวตของผมเนี่ยจะเหลือหนึ่งครั้ง เห็นปะอ่า การโหวตของผมจะเหลือหนึ่งครั้ง ทีนี้ผมกดโหวตอีกครั้งหนึ่ง ตึง อ่า เหลือศูนย์ละ นั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่าวันนี้ผมโหวตครบแล้ว กติกาที่ TrustFinance วางไว้นะครับหนึ่งโหวตของทุกท่านเนี่ย เลขหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย point เห็นไหม คะแนนเมื่อกี้ของผมเป็นเท่าไหร่ครับ เจ็ดพันสามร้อย อ่าหนึ่งโหวตผมใช้ไป หนึ่งร้อย คะแนน ถูกปะอีกหนึ่งโหวตผมใช้ไปอีก หนึ่งร้อย คะแนน เป็น เจ็ดพันห้าร้อย คะแนน ณ ตอนนี้นะครับ ณ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน โอเคไหมครับ ทีนี้กติกาการโหวตของ TrustFinance เนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าโหวตวันเดียวจบ แบบนั้นมันไม่สนุกนะครับ สิ่งที่สนุกสนานคือพวกคุณสามารถโหวตได้วันละหนึ่งครั้งทุกวัน เนี่ยคุณดูคุณใช้เวลาประมาณนาทีครึ่งนะครับ จิ้ม โอ้โห ถ้าใครใช้โทรศัพท์ ผมลองใช้โทรศัพท์นะ ผมใช้เวลาโหวตสองอันนะ สามสิบเจ็ด วิ <laughs> สามสิบเจ็ด วิครับ ในการโหวต ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เสร็จแล้ว ตอนเช้าเนี่ย ตื่นมาไม่รู้ทำอะไร อ่ะ ก่อนไถ Facebook โหวต โหวตแอชเชียร์ก่อน ปุ๊บปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ นี่คือกรรมวิธีการโหวตซึ่งง่ายมากๆนะครับ ง่ายมากๆ เราจะสิ้นสุดการโหวตในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน อ่า ยี่สิบ พฤศจิกายน แปลว่าเรามีเวลาประมาณเกือบเกือบหกสิบวันแล้วกันนะครับ เกือบเกือบหกสิบวันแล้วกันในการโหวต โอเคไหมครับ ส่วน อ่ะ ทีนี้มาคุยเรื่องของรางวัลของเรา นะครับ ตามที่ผมได้ประกาศไป ถ้าใครยังไม่ได้อ่านอ่านใน description เนาะ ว่าผมไม่ให้พวกเราโหวตอย่างเดียว ผมจะให้สิ่งของพวกเราตอบแทนด้วยนะครับ อืม จริงๆโหวตเนี่ยมันง่าย พวกคุณเห็นใช่ไหมว่ามันง่ายมากนะครับ แต่ผมอะหาเรื่องแจกแล้วกัน ใช้คำนี้นะครับ <laughs> หาเรื่องแจก เออผมอยากแจก FOMO ALGORITHM มากๆ เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นลูปที่แบบถ้าเทรดเดอร์รู้มันจะปลดล็อกเรื่อง FOMO ได้มากๆ เอาแบบเหมือนเป็นยันติดบ้านอะแล้วผมทำให้ทั้งเวอร์ชันคอม เวอร์ชันมือถือนะครับ ผมจะแจกหลังจากที่สิ้นสุดวันโหวต อ่า สิ้นสุดวันโหวตนะ สิ้นสุดวันโหวตก็คือวันไหนครับ ยี่สิบ พฤศจิกายน โดยที่ว่าถ้าคุณจะเข้าร่วมเล่นเกมนี้ อ่า ถ้าคุณจะเข้าร่วมเล่นเกมนี้กับผมก็คือโหวตใช่ไหมครับ ขอให้คุณเนี่ยเข้าไปแอดไลน์ก่อนนะครับ ที่ มิสเตอร์ Healer อ่า ไปแอดไลน์ที่ มิสเตอร์ Healer แล้วแจ้งว่าร่วมโหวต อ่า แจ้งทำไมนะครับ แจ้งว่าร่วมโหวตเพื่อให้แอดมินเนี่ยลงชื่อรายชื่อท่าน list ไว้ก่อน คือถ้าใครไม่แจ้งว่าร่วมโหวตเนี่ย มาขอรับของแจกแล้วบอกเอาบอกว่าโหวตครบแล้วอ่ะ ผมไม่รู้เรื่องนะ นะครับ ตรงนี้น้องแอดมินเป็นคนดูแล้วผมบอกน้องแอดมินแล้วว่าให้เคี่ยวนิดนึง อย่าแบบว่าใครก็ได้นะครับ เพราะภาพมันมีมูลค่า ภาพมันมีมูลค่าแล้วผมทำทั้งคอมทั้งมือถือ โอเคไหมครับ ผมให้พวกคุณอย่างเต็มที่ อืม ทีนี้กติกาของพวกเรานะครับ ไม่ยากเลยนะครับ กติกาของพวกเราไม่ยากเลย ผมขอแค่กำลังโหวตของทุกคนเนี่ย เป็นจำนวน สิบถึงสิบห้า วัน ผมขอแค่นี้ เนี่ยกรรมวิธีเมื่อกี้ เมื่อกี้คุณทำอ่ะ สิบถึงสิบห้า วัน แล้วคุณทำหนึ่งครั้งใช่ไหมอ่ะ สมมุติว่าคุณใช้คอมนะ คุณทำหนึ่งครั้งเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เหลือศูนย์ เห็นปะเห็นตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เหลือศูนย์ปุ๊บเนี่ย คุณแคปจอไปส่งแอดมินแล้วพิมพ์เลขจำนวนวันที่คุณส่งไปอ่ะ สมมุติว่าอ่าวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมอ่าผมทำปุ๊บ ผมแคปจอนี้แชร์ อ่าไปส่งในไลน์ Mister Healer แล้วบอกแอดมินว่าวันที่หนึ่งครับ แอดมินก็จะรับทราบแล้วก็สแตมป์ให้ว่าโอเค อ่าคุณเชียร์วันที่หนึ่งแล้ว อ่าเนี่ยผมขอสิบวันขึ้นไป เออใช้คำนี้แล้วกัน ผมขอสิบวันขึ้นไปแล้วแต่ว่าคุณมีใจจะทำแค่ไหน เออคุณจะทำให้พอดีหรือคุณจะทำให้เกิน ถ้าเกินเนี่ย อันนี้ผมขอบคุณมากนะครับ อันนี้ผมขอบคุณมากๆ อืม และถ้าอีกนิดนึงนะครับ และถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะไปสุด อ่า มี มีนะครับ มันต้องมีคนอยากจะไปสุด ผมทำรองรับไว้ให้ ถ้า ถ้านะครับ ถ้าคุณอยากจะไปสุด มันมีอีก choice หนึ่งให้คุณเลือกจาก สิบ วันขึ้นไปเป็น สามสิบห้า วัน อันนี้ถ้าถึง สามสิบห้า วันต่อเนื่องนะ คุณก็ส่งกับแอดมินไปอะวัน อ่า วันที่หนึ่งอ่ะ สองอ่ะ สามอ่ะ สี่ค่ะ ส่งไปส่งไป ครบ สามสิบห้า วัน ผมจัดคลิปพิเศษให้ ผมจัดคลิปพิเศษที่จะอธิบาย FOMO ALGORITHM ภาพที่ผมทำใหม่นะ ไม่ใช่ในไลฟ์นะ ภาพที่ผมทำใหม่ทั้งหมด แล้วผมจะอธิบายทุกอย่างทีละ step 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 ให้คุณเข้าใจเคลียร์กระจุยกระจายทั้งหมด และเมื่อคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันใช้ยังไงนะ คุณมาเปิดคลิปนี้ดูได้เลยครับ คุณมาเปิดคลิปที่ผมจะสร้างให้ดูได้เลย คุณจะ get วงจร FOMO ALGORITHM ทั้งหมด แล้วเมื่อคุณ get ทั้งหมดอ่ะ คุณจะเข้าไปใน FOMO ยากมากๆ และเมื่อคุณเข้าไปใน FOMO ยากมากๆ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไร คุณจะตบตุ่มทำลายตัวเองได้ยากมากๆ และเมื่อคุณเลิกตบตุ่มอ่ะ พอร์ตคุณจะเริ่มโต โอเคไหม เนี่ย เนี่ยทำกุญแจมาให้แล้วเนี่ยนะครับ มารับไปกันเถอะ แล้วกระบวนการก็แบบตอนแรกผมก็คิดนะว่า เอ้ย การโหวตมันจะวุ่นวายยุ่งยากไหม แต่ TrustFinance ต้องขอบคุณ TrustFinance นะครับ ที่ทำมาง่ายมากๆ ง่ายมากๆจริงๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ของแจกนะ มีสอง layer นะ layer หนึ่งคือภาพนะครับ ถ้าคุณเอาแค่ภาพก็คือ สิบ วันขึ้นไปนะครับ สิบเอ็ด วัน สิบสอง วัน แล้วแต่ทำแบบนี้แคปจอมา อ่านิดนึงนะครับ เพื่อกันนะครับ เพื่อกันจริงๆ ผมมั่นใจว่าสมาชิกเพจผมคุณภาพนะครับ เพื่อกันว่าเพื่อการคนคนเล่นกุ๊กกิ๊กนะครับ ผมขอให้แต่ละวันเนี่ยเวลาเนี่ยไม่ตรงกันนะครับ เวลาไม่ตรงกัน ถ้ามา เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด ทุกวันเนี่ย อันนี้แอดมินไม่นับ โอเคไหมครับ อ่าทำในมือถือได้นะครับ ทำในมือถือได้ก็สะดวกเหมือนกัน โอเคไหมอ่ะ กลับมาที่ของแจก layer หนึ่งคือภาพ ถูกไหม สิบ วันขึ้น layer สองคือ คืออะไรครับ คือคลิป อ่า คลิปก็คือ สามสิบห้า วัน สามสิบห้า วันเนี่ยผมเผื่อๆเยอะๆเลยนะ นะครับ คุณอาจจะทำวันเว้นสองวันเว้นทำต่อกันห้าวันเว้นวันหนึ่งลืมอะไรแบบเนี้ยได้หมด เออ แต่ผมจะทำคลิปให้และเป็นคลิปที่แบบใช้คำว่าละเอียดยิบยิบ คือกลับมาดูเมื่อไหร่อ่ะ ผมจะใส่ energy ไปเลยกลับมาดูเมื่อไหร่น่ะ คุณจะเข้าใจเลยว่า อ๋อ กูไปพลาดตรงนี้มา แล้วคุณจะไม่พลาดซ้ำ โอเคไหมครับ ผมอยากจะจบเรื่อง FOMO ให้คุณจริงๆ ผมก็เลยให้กุญแจดอกนี้ไป โอเคไหมครับ อ่ะ และนี่คือ TrustFinance Community Choice Award นะครับ และนี่คือของแจกจากผม โอเคไหมครับ วันละ หนึ่งนาทีครึ่งใช้คอม สามสิบเจ็ด วิ ใช้มือถือ วันละสองโหวต ทำได้ไหมครับ ถ้าทำได้ ถ้าคิดว่าทำได้ ถ้าคิดว่าเอาแน่ ไปลงทะเบียนใน ไลน์ at mister healer แล้วเจอกัน โอเคไหมครับ Love you all. Have a good trading day. สวัสดีครับ